บัดนี้ ได้ถึงส่วนสำคัญที่สุดในการก่อสร้างมหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร คือการสร้างซุ้มเรือนแก้วมหารัตนบัลลังก์เพื่อประดิษฐานรูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นการถาวร โดยวัสดุที่ใช้สร้างซุ้มเรือนแก้วมหารัตนบัลลังก์เพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นคือ หินอ่อนขาวทิเบตซึ่งเป็นหินอ่อนสีขาวสะอาดบริสุทธิ์ จะสลักจารึกชื่อลูกหลานหลวงปู่ ด้วยการยิงเลเซอร์ลงในเนื้อหินอ่อน ซึ่งจะอยู่คงทนถาวรไปยาวนาน และจะนำไปประดิษฐานเป็นฉากหลังในซุ้มเรือนแก้วมหารัตนบัลลังก์อยู่ใกล้ชิดตามติดหลวงปู่ณศูนย์กลางพิธี โอกาสแห่งการสร้างซุ้มเรือนแก้วมหารัตนบัลลังก์เพื่อบูชาธรรมหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไม่ได้มีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และในวาระโอกาสสำคัญนี้ มารวมผสานกับวาระบุญกฐินมหากาลทาน จึงถือเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยกัน